สวัสดีค่ะ ช่องคุณยาย Winnie Story นะคะ วันนี้ยายไปตลาดมานะคะ ได้มะละกอลูกเบิ่มมานะคะนี่ มะละกอลูกนี้นะคะ ร้อยกว่าบาทนะคะ ลูกเดียวนี่ร้อยกว่าบาทนะคะ ขายเป็นกิโล ร้อยกว่าบาทค่ะ เนี่ย แต่มันยังไม่สุกเนาะมันยังเหลืองอยู่เนาะ นี่มันยังเหลืองยังนั่น เดี๋ยวยายปาดขั้วมันออกให้ดูซิปาดขั้วมันออกดูซิ ตัดขั้วยายจะตัดขั้วมันออกเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอากล้องลงให้เห็นหน่อย ยายจะตัดออกดูสิเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันยังไม่สุกเนาะ เนี่ยมันกำลังเหิม เหิมเหิมอยู่เนี่ยแต่ยายจะเอาไว้กินสุกนะยายไว้ตำนะนี่จะไว้กินสุกเนาะ นี่จะเอาไว้กินสุก มีกาแฟด้วยมีช็อกโกแลตด้วย มีขิงดองนะคะ <laughs> นี่ขิงดอง และมีน้ำมันอัลมอนด์ <laughs> มันติดมาด้วยลืมเก็บ เนี่ย ยายจะทำยังไงจะต้องผ่าแบบนี้ก่อนเนาะ ผ่านิดนึง เนี่ยจะได้เร่งมันให้มันสุก คิดว่าสักวันสองวันคงได้กิน มันสุกเร็วอยู่หรอก ลูกละร้อยกว่าบาท <laughs> เนาะ อยู่บ้านเรามันเยอะแยะเลย อยู่บ้านเรามันเยอะแยะเลย อยู่นี่ร้อยกว่าบาทดูสิ เดี๋ยวยายจะใส่ปอกมันไว้เหมือนเดิม ยายจะวางไว้ในครัวนี่แหละ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงรสชาติ แล้ววันนี้ก็ได้ผักอันนี้มาด้วย ได้ผักคอบสลัด หัวใจของผักคอบสลัดนะคะ ได้มาสองอย่างวันนี้โอ้ยได้ส้มมาอีกด้วย ได้ส้มมาอีกด้วย เดี๋ยวไปเอาส้มมาก่อน เนี่ยได้ส้มมาสองกิโล แต่ที่ชอบเนี่ยคืออยากกินมะละกอสุกมากเลยเนี่ยก็เลยไปซื้อมานะคะ เนี่ยสุกมาก อยากกินมากเลยเนี่ย ก็เลยไปซื้อมา เดี๋ยวสักสองสามวันคงได้กินเนาะ ส้มนี้ก็สองกิโล ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน แต่ส้มถูกเนาะถูกกว่ามะละกออีก หอม หั่นแล้วหอมมะละกอ หั่นแล้วหอม รู้สึกว่ามันหอม มาจากไหนไม่รู้ มาจากสปาเนียนหรือเปล่าไม่รู้ มาจากสเปนเนาะ ผักอันนี้เดี๋ยวจะทำไอ้นั่นเดี๋ยว ทำสลัดดีกว่าเนาะ ทำสลัด กับแตงมีแตงอยู่ลูกนึงทำสลัด ไปกินที่ทำงานดีกว่าเนาะ ไม่รู้จะคุยอะไรวันนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ เพื่อนๆ เอาหันขึ้นยังไง อยากให้มาดูมะละกอว่ามันแพงขนาดไหนอยู่ที่นี่เนาะ ขายลูกเนี้ย เจ็ด ไหน ร้อยร้อยกว่าบาทเนาะ ร้อยกว่าบาท นี่แหละอยากกินเพราะว่าอยากกินมากก็เลยซื้อมา ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ